สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เนาะที่น่ารักทุกๆคนนะจ้า มื้อนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยเนาะฮานอยมัดรวม4นอยเนาะจากของวันที่ 12 เดือน 12 2564 ก็เฮาก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะก่อนเฮาจะไปรับชมแนวทางเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้ช่องนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์เนาะก็เป็นกำลังใจให้กันไปตลอดเนาะจ้าพี่น้องจ้าบ่ว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะจ้า เฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ 11เนาะจ้าผลของวันที่ 11ฮานอยมัดรวม มัดรวมนอยเฉพาะกิจ614 กับ 19 ตัวเจาะวิ่งรูดไม่มาเนาะจ้ะเนาะกระลุดไปเนาะ นอยพิเศษ 187 กับ 26 187 เข้าเด่น 8 วิ่งรูด เสียดายตัวจอบบ่มีเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากะลุดไปเนาะส่วน 26 26 มาในตารางวันเนาะจ้ะ26 ส่วนน้อยปกติ 925 เข้าเด่น 5 วิ่งรูด มาตัวเจาะน่าจะได้ 52 ตัวกลับเนาะ ส่วน 87 87 มาอีกรอบเนาะจ้ะเนาะเสียดายเนาะจ้ะเขาเด่น 8 วิ่งรูดแต่ตัวเจาะเฮาบ่มาเนาะทางกัดสิได้เป็น 2 เด้งเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหลุดไปเนาะ น้อย VIP 027หลุดเนาะจ้า43หลุด ส่วนในตารางว่านี่26ก็มาเนาะ3ก็มาเนาะจ้า0ก็มาเนาะ ก็ยินดีกับสายรูดสายวิ่งสายจอเนาะในรอบนี้ก็มาหา8วิ่งรูดเนาะจะเขาตัวจอหา2ตัวกลับเนาะส่วนในตารางวันได้26ในรอบพิเศษนะจ้า ตามต่อจ้าของวันที่12แนวทางกะมีเขามีรถเนาะจ้าเนาะปะปนกันไปในแต่ละมือเนาะจ้าเพราะว่าแอดก็บ่สามารถรู้ได้เนาะว่าแนวทางจะเขาจะรุดตัวใดเนาะจ้า ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ๊ะ ส่วนฮานอยเนาะฮานอยให้เด่นที่ 35 วิ่งรูด ตารางวัน 9 7 1 6 จับ 2 ตัว 3 ตัวนำไปรูดไปวิ่งได้นะจ้า ส่วนตัวจอมี 3 1 3 6 3 7 3 9 5 1 5 6 5 7 5 9 ส่วน 2 ตัวเน้นไปกลับนะจ๊ะเนาะ ส่วนตัวเน้น 31 39 56 57ส่วนตัวเด่นเนาะจะตัวเด่นเนาะ35แอดขอเพิ่มไปเป็นอีกคู่หนึ่งเนาะจะเนาะ35เนาะจะเนาะ เพราะว่าแอดกับบริจับคู่มาให้เนาะก็ให้เป็นอีกคู่หนึ่งเนาะจะขอเพิ่มเป็นคู่หนึ่งเนาะ35เนาะจะ35เนาะจับคู่ได้เลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดบริยกลงมาให้เนาะจ้ะ เพื่อออกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากับบแน่เนาะ ส่วนตัวเด่นกับตารางวันเนี่ยสามารถจับไปใส่ตัวที่เฮามักเฮาชอบได้เนาะถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้แล้วก็เน้นให้เนาะจ้ะเนาะ มีตัวมักตัวชอบจดได้แคปได้เนาะจ้ะฮานอยมัดรวม4น้อยสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภรวยๆปังๆเนาะจ้ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ